สวัสดีครับ วันนี้มาดูแลสุขภาพกันครับทานมื้อเช้ากันหรือยังครับสายแล้วนะครับอันดับแรกก็ มื้อเช้าวันนี้ก็เป็น สเต็กปลาแซลมอนนะครับขอบคุณคุณภรรยาที่รักที่จัดให้นะครับแต่เช้าเลย นะครับวันนี้มาประจำการอยู่ร้านพันพฤกษาฟาร์มนะครับปตท.เลียบทางด่วน ใกล้ๆกับโรงเหล้าแสงจันทร์นะครับ PTT Station ครับ อันดับแรกก็เดี๋ยวเรามาทำน้ำดื่มเชคเพื่อสุขภาพเอาไว้สำหรับ หลังทานอาหารเสร็จนะครับก็ใส่น้ำลงไป 30 มิลลิลิตรนะครับ ใส่ มะขามป้อมอินเดียนะครับ IGBery นะครับ ครับช่วยลด ไขมันแล้วก็ น้ำตาลในเลือดนะครับ ตัดหวานตัดมันต่อชีวิต แคลเซียมนะครับช่วยเรื่อง กระดูกและข้อแล้วก็ ระบบขับถ่ายด้วยนะครับสังเกตจาก ถ้าระบบขับถ่ายเราดีเนี่ย จะสีเหลืองเนาะถ่ายจะเป็นสีเหลืองสีอ่อนเป็นสีขาวอย่างเงี้ยฮะถ้าเป็นสีดำก็คือ มีร่างกายมีของเสียเยอะเนาะ นะครับผลิตทำจาก ผลงานวิจัย จากผลิตจากสาหร่ายแดง นะครับจากทะเลน้ำลึกนะครับ จะย่อยง่ายนะครับ ดีกว่า แคลเซียมที่ทำจากหินปูนทั่วไป ก็ CollagenMatrix นะครับ ช่วยเรื่องผิวพรรณแล้วก็ข้อต่อต่างๆนะครับเพราะเวลาคนเราอายุเยอะแล้วร่างกายจะคอลลาเจนลดน้อยลงนะครับต้องจะมีความจำเป็นต้องเสริมคอลลาเจนเข้าไปดูแลเรื่องผิวพรรณช่วยให้ผิวพรรณ เต่งตึงนะครับอ่อนเยาว์ ก็เพศของเรานะครับ MAQUIPlus นะครับเป็น ผลไม้สกัดจาก superfood 12 ชนิดนะครับ ช่วยเรื่อง ต้านสารอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ ช่วยเรื่องเลือดทำให้เลือดสะอาดตับแข็งแรงนะครับ ร่างกายของเรา ตับทำงานหนักครับต้องดูแลตับตับจะแสดงอาการเมื่อเวลา ความแข็งแรงของตับเหลือ 5% นั่นคืออันตรายแล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบัน คนเป็นโรค ไขมันพอกตับเยอะนะครับไขมันพอกตับเกิดจากอะไร เกิดจาก อาหารที่เราทานนะครับที่ มีแป้งแล้วก็น้ำตาลเยอะนะครับถ้าเป็นแป้งพวกคาร์โบไฮเดรตถ้าเราทานเข้าไปเยอะเนี่ย มันก็จะแปรสภาพเป็นน้ำตาลนะครับเข้าไปอยู่ในกระแสเลือด แล้วก็ ถ้าร่างกายนำพลังงานที่ได้จากน้ำตาลไปใช้ไม่หมดเนี่ยมันก็จะแปรรูปเป็นไขมันนะครับไปเก็บ ใน ตับนะครับส่วนเกินก็เก็บใต้ผิวหนังรอบพุงเนี่ย ปัญหาของคนอ้วนก็คือมีไขมัน ใต้ผิวหนังเยอะสะสมในผิวหนังเยอะนะครับแล้วก็ ถ้าอันตรายก็คือไขมันพอกตับไขมันก็คือจากน้ำตาลเนี่ยถ้ามันใช้ไม่หมดมันก็จะแปรสภาพเป็นไขมันเนาะเป็นไขมันสะสมอยู่ในเลือดนะครับ ซึ่ง ปกติพลังงานที่ร่างกายต้องการใช้เนี่ยอยู่ประมาณ100 ถึง 200 แคลอรี่นะครับ เพราะนั้นเวลาที่ ตับก็เป็นเหมือนที่สะสมอาหารประเภทน้ำตาลนะครับไขมันก็จะสะสมอยู่ใต้ผิวหนัง ครับถ้าใช้ไม่หมดก็ กลายเป็น ไขมันพอกตับนะครับไขมันในเส้นเลือดสูงอะไรพวกนี้นะครับก็มีปัญหาเรื่องไขมันอุดตัน หัวใจทำงานหนักความดันนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ร้าน พันพฤกษาฟาร์มเนาะ ที่ร้านขายอะไรบ้าง เยอะ ก็เป็นอินทผลัมแปรรูปครบวงจรนะครับของเราเป็นมาจากสวนเมืองกาญนะครับ เมนู หลักๆที่ขายดีก็จะเป็นอินทผลัมปั่นนะครับจาก อินทผลัมผลสดบาฮีนะครับ แล้วก็สินค้าแปรรูปต่างๆจากกลุ่ม WDP อินทผลัมภาคตะวันตกเนาะ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ มีอินทผลัม พร้อมดื่มนะเป็นน้ำอินทผลัม ผลสดพร้อมดื่มนะครับหวานเย็นชื่นใจแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยเนาะ แล้วก็ ก็ส่งเสริมเกษตรกรนะครับกลุ่มอินทผลัมภาคตะวันตกนะครับก็ตั้งใจแปรรูปนะของเรามีโรงงานอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ สนใจถ้าช่วงผลผลิตออกก็สามารถไปเยี่ยมชมที่โรงงานได้เนาะ ต่อมา น้ำอินทผลัมพร้อมดื่มนะครับก็เป็นอินทผลัมผลแห้งนะครับ อินทผลัมผลแห้งนะครับ ก็ มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะครับให้พลังงานมีไฟเบอร์มีแคลเซียมสูงเนาะ ต่อมา อินทผลัม โซดานะครับหรือถ้าอินทผลัมภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า date palm เนาะตัวนี้ก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์ของตาอินวันนะครับเป็น date โซดานะครับหวานเย็นชื่นใจแล้วก็มีความซ่าของโซดานะครับสำหรับท่านที่ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับอินทผลัมมีไฟเบอร์มีรสชาติ รับรองทานแล้วจะติดใจนะครับราคาไม่แพงครับกระป๋องละ35บาทเนาะ3กระป๋อง100นะครับ6กระป๋อง200นะครับ ขั้นต่ำในการจัดส่งทั่วประเทศเราก็อยู่ที่ประมาณ6กระป๋องเนาะ6กระป๋องเราก็ส่งแล้วนะครับถ้าจะส่งก็แล้วแต่ระยะทาง คละกันได้นะครับ ต่อมาพระเอกของเรา Energy Drink นะครับ Energy Drink นะครับก็คือเป็นผลิตจาก อินทผลัมผลสดเนาะ ผสมกับ วิตามินนะครับ B1 B2 B6 และ B12 ครับให้พลังงาน สำหรับท่านที่ออกกำลังกายหรือทำงานหนักสูญเสียเหงื่อนะครับก็สามารถสั่งไปไว้ติดตู้เย็นติดบ้านนะครับ เย็นๆ ทำงานมาเหนื่อยๆรับรอง เปิดทานชื่นใจนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็น อินทผลัม ไซรัปเข้มข้นนะผลิตจาก อินทผลัมล้วนเลยนะครับไม่มีสารเจือปนไม่มีน้ำตาลใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็น อินทผลัม เม็ดจูเนาะเม็ดจูก็เป็นอินทผลัมผลแห้งที่มีความหวานธรรมชาตินะครับน้ำตาล จากอินทผลัมเนี่ยเป็นน้ำตาลฟรุตโตสที่มีประโยชน์เนาะไม่เป็นอันตรายคนที่เป็นเบาหวานทานได้นะ แล้วก็ อินทผลัมผลแห้งนะครับมี เราคัดเกรดคุณภาพนะครับ ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะครับ GMP นะครับอยู่ที่เมืองกาญของเรานี่เองนะครับ เป็นพันธุ์เรดเรนัวนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ นิยมที่สุดนะครับแล้วก็ คุณภาพดีนะครับมี ประโยชน์ต่อร่างกายในแง่ของตัวไฟเบอร์นะครับแล้วก็ให้พลังงานด้วยนะสำหรับ นักวิ่งหรืออะไรเงี้ยก็จะสามารถ พกติดตัวไปเวลาคุณวิ่งระยะยาวๆนี่ก็สามารถพกอินทผลัมเป็นพลังงานได้ของเรามีขนาด บรรจุซอง35บาทนะครับ3ซอง100นะครับ สามารถ พกพาไปได้สะดวกนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ Date Palm Powder นะครับหรือเป็นเขาเรียกเป็นผลิตจากอินทผลัมผลสด freeze dry เนาะ แล้วก็สามารถนำไปชงกับน้ำร้อนดื่มนะครับให้พลังงานให้ไฟเบอร์แล้วก็ได้กลิ่นอายของอินทผลัมด้วยเนาะ นะครับ อย่าลืมนะครับก็ซองหนึ่งบรรจุ10ห่อหนึ่งบรรจุ10ซองเนาะสามารถชงกับน้ำร้อนดื่มได้ช่วงเช้าและเย็นนะครับให้พลังงานแล้วก็ ดูแลระบบขับถ่ายได้ดีด้วยเพราะมีไฟเบอร์เนาะ ท้ายพระเอกของเรา นะครับ น้ำ อินทผลัม บาฮีผลสดนะครับน้ำสกัดจากอินทผลัม 100% นะครับไม่ผสมสาร กันบูด นะครับ แล้วก็สามารถเก็บได้นานนะครับ แล้วก็พร้อมดื่มเลยก็คือเป็นเหมือนให้พลังงานนะครับแล้วก็ช่วงนี้เรา มีโปรโมชั่นด้วยเนาะ ตั้งแต่1มกราถึง31เอ้ยโทษทีครับ1ธันวาถึง31ธันวากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับแพ็กเกจของขวัญนะครับ12กล่องนะครับ เดี๋ยวนะ35บาท บรรจุเป็นของขวัญนะครับ เดี๋ยวนะ12ขวด1กล่องนะครับ ปกติก็ขายขวดละ35นะครับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับ12กล่อง พร้อมส่งเป็นของขวัญของฝากได้เลยนะครับยินดีจะส่งทั่วประเทศนะครับท่านจะส่งไปให้ คนที่ท่านรักที่เชียงใหม่นะครับวันนี้โปรโมชั่นเพียง399บาทนะครับ ค่าจะส่งตามระยะทางเนาะ หนึ่งกล่องมี12ขวดนะครับสั่งได้เลยนะครับพร้อมส่งนะครับแล้วก็ มีให้พลังงานสูงเนาะมีไฟเบอร์แล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายแล้วก็ดีมากเลยครับสำหรับ คุณแม่ที่กำลังให้นมบุตรหรือนะครับหรือกำลังท้องนะครับก็จะช่วย ให้ มี น้ำนมที่ดียิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มาโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอนะครับเป็นของขวัญปีใหม่ของฝากสำหรับคนที่ท่านรักนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับหรือจะแวะมาช็อปชิมชิลที่ร้านก็ได้นะครับร้านอยู่ ร้านพันพฤกษาฟาร์ม at Bangkok นะครับอยู่ที่ปตท.เลียบทางด่วนเนาะ ตรงข้ามกับ SC Park ครับใกล้ๆกับแยกเบ่งจ่าย ถ้ามาจากทางลาดพร้าวก็ยูเทิร์นกลับมานะครับเลยศูนย์ออดี้มาก่อนถึงโรงเหล้าแสงจันทร์นะก็จะเจอ PT Station นะครับใน PT Station ก็มี ร้านค้ามากมายนะครับ อย่าลืมนะครับแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ มีอะไรบ้างครับกล้วยทอดอัมพวาก็มีนะครับ ร้าน อร่อยดีนะครับ แล้วก็มีร้านของเราอยู่ด้วยนะครับพันพฤกษาฟาร์ม at Bangkok นะครับ นี่ก็แวะมาดูกันได้นะครับมี สินค้ามากมายให้ เลือกชมนะครับมีผลไม้อบแห้งมีอะไรบ้างนะครับมีฟิก นะครับมะเดื่อ อบแห้งนะครับอันนี้ของดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ อะปริคอตนะครับ อะปริคอตสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่นะครับ แกนเบอรี่นะครับผลไม้อบแห้ง ดีต่อสุขภาพนะครับ Energy Drink นะครับ3ขวดร้อย3กระป๋องร้อยกันเลยทีเดียวนะครับ อินทผลัมมีประโยชน์เนาะต่อร่างกาย นะครับ ให้พลังงานสูงนะครับ บำรุงเม็ดเลือด ต่อสู้กับโรคโลหิตจาง ดูแลสุขภาพของหัวใจนะครับมีกากใยสูงช่วยระบบขับถ่าย อุดมไปด้วยโพแทสเซียมแคลเซียมธาตุเหล็กนะครับ ส่งเสริมสุขภาพ ของลูกในครรภ์นะครับของเราผลิต และจำหน่ายผลิตภัณฑ์อินทผลัมแปรรูปตาอินวันนะครับสามารถ ช็อปชิมชิลกันได้แล้ววันนี้นะครับ มี เมนูพิเศษด้วยครับเสริมเข้ามานะครับเป็น นมตาหมีปั่นนะครับ นมตาหมีปั่นมี3รสชาตินะครับรสชาติอินทผลัมไซรัปช็อกโกแลตแล้วก็น้ำผึ้งนะรสน้ำผึ้งหวานเย็นชื่นใจ มี คุกกี้สับปะรดนะครับ15 บาท7ชิ้นร้อยนะครับมี คุกกี้อินทผลัมนะครับผสมกับธัญพืชแล้วก็เป็นม่วงหิมพานต์นะครับ ก็ ราคาย่อมเยานะครับ มี กล้วยอบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับหวาน ธรรมชาติปลอดสารพิษแน่นอน 100% นะครับแล้วก็ มี ถุงละ35นะครับ3ถุงร้อย นี่อินทผลัม บรรจุซองนะครับถุงละ35เหมือนกัน3ถุงร้อย นะครับ ก็มีผลสด ผลแห้งนะครับมีหลากหลายขนาดครับ85 บาท150 บาท220 บาทนะครับแบบถุงก็มีครึ่งกิโล200นะครับ1กิโล380นะครับเมนูปั่นก็มีหลายอย่างนะครับอินทผลัมต้นตำรับ อินทผลัมนมสดนะครับน้ำผึ้ง อินทผลัม ชาไทยกาแฟโกโก้มะนาวนะครับ มะนาวโซดา ชาเขียวทับทิมแล้วก็คาราเมลนะครับ ก็วัตถุดิบหลักก็จะเป็นอินทผลัมผลสดเนาะ นะครับร้าน หมูหม้อเทพนะครับ ข้าวเหนียวหมูทอดอร่อย ครับ ก็มีร้านอร่อยดีร้าน ฮ่องกงนูโดลร้าน อะไรล่ะเย็นตาโฟทรงเครื่องนะครับ ร้าน ฮั่วเซ่งฮงนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็มาแนะนำร้านโปรโมชั่นพิเศษกันนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับก็อินทผลัม พร้อมดื่มนะครับ ตัวที่เราจะจัดส่งให้ก็พร้อมกล่องเรียบร้อยนะครับยังไงก็แวะมาอุดหนุนได้จะส่งทั่วประเทศยินดีนะครับ ขอบคุณครับ